สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงจันทการไทยศรีวงศ์นะคะ เป็นสูตินรีแพทย์สาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ คุณแม่ยุคใหม่เนี่ยหันมาให้ความสนใจเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มากขึ้นนะคะ นั่นก็เพราะว่านมแม่เนี่ยมีประโยชน์ต่อลูกมากมาย เป็นทั้งอาหารชั้นเลิศ เป็นวัคซีนหยดแรกที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกนะคะ ลดความเจ็บป่วย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างแม่และลูกด้วยค่ะสำหรับตัวคุณแม่เองอะค่ะ การให้ลูกกินนมแม่จะช่วยทำให้รูปร่างของคุณแม่นะคะ กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้น แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่ในอนาคตด้วยค่ะ น้ำนมหยดแรกหรือน้ำนมเหลือง คือน้ำนมแม่ที่ถูกสร้างในช่วงแรกนะคะ ซึ่งก็จะมีเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสาม วันหลังคลอดเท่านั้นนะคะถือเป็นสารอาหารชั้นเลิศสำหรับลูกน้อย เพราะว่ามีสารอาหารที่เป็นประโยชน์มากมายค่ะ โปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ แล้วก็ยังมีอิมมูโนโกลบูลิน เอ ซึ่งเป็นสารภูมิคุ้มกันที่จะส่งมอบให้กับลูกน้อยค่ะ น้ำนมแม่เป็นซินไบโอติกที่มีการทำงานร่วมกันระหว่างโปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพ และพรีไบโอติก ซึ่งเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์เหล่านั้นนะคะ ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยจะช่วยในการรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้ระบบการย่อยอาหารแล้วก็การดูดซึมสารอาหารของลูกดีขึ้น ช่วยสร้างภูมิต้านทาน ลดโอกาสการติดเชื้อและการเกิดโรคภูมิแพ้ นอกจากนี้นะคะ น้ำนมแม่ยังมีสาร ดี เอช เอ ซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองและการมองเห็นของลูกค่ะ นอกจากนี้นะคะ การโอบกอดลูกระหว่างที่ให้นมเนี่ยยังเป็นการให้ความอบอุ่น สร้างภูมิต้านทานทางด้านจิตใจ สนับสนุนให้ลูกเนี่ยเติบโตต่อไปโดยพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่อไปในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ จึงไม่ใช่เพียงแค่อาหารสำหรับลูก แต่เป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อให้ลูกเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนรู้ เป็นการให้ความรัก ความใกล้ชิด และเป็นการส่งเสริมสุขภาพสำหรับแม่แล้วก็ลูกค่ะ สำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สามารถเข้ามาพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาได้ค่ะ